ล่าสุดเนี่ยมันมีบทวิจัยออกมาอีกอันนึง
ใช่ครับ
กอย่าอ่านแล้วแบบตกใจมาก คือเขาบอกว่าการล็อกดาวน์เนี่ยเป็นไปได้ค่ะว่าเราอาจจะล็อกดาวน์ต่อเนื่องไปจากนี้เนี่ยอีก
อืม
สาม เดือนนะคะ สามเดือน
โอ้โฮตกเก้าอี้เลยทีเดียว สาม เดือนเลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮคราวก่อนเนี่ย
เพราะว่าเขาไปดูบทเรียนจากต่างประเทศค่ะ
ปีที่ โอ้ เหรอ ปีที่แล้วเนี่ย สามสิบแปด วันนะ พี่จำได้นั่งนับวันอยู่เลยยังโอ้โฮ
อืม
เรียกว่าเสียหายกัน คือสภาหอการค้าเนี่ยเขาเอามาคำนวณนะฮะ ล็อกดาวน์เดือนหนึ่งเนี่ย สามแสน ล้าน โอ้ นี่สาม
ค่ะ
เดือนนี่ โอ้โฮ ตกเก้าอี้กันเลยทีเดียวรอลุ้นฮะ
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้ เพราะว่าอย่างถ้าตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปคือเราล็อกลาว
อืม
ล็อกดาวน์ สามสิบแปด วัน แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนั้นกับตอนนี้พี่โทมัส คือมันเทียบกันไม่ได้เลยถูกไหมคะ
คนละเรื่อง
แล้วก็ใน
ต่างกันเป็นร้อยเท่า
ใช่ ต่างกันเป็นร้อยเท่า
อืม
แล้วก็แนวโน้มเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ ใครที่คิดว่าพีคแล้วนะคะ ก็แน่นอนมีการวิเคราะห์ว่ามันไม่ได้พีคที่สุด เพราะตัวเลขมันกำลังไต่ขึ้นนะคะ อย่างศูนย์วิจัยกรุงศรีเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าเราน่าจะไปแตะที่ตัวเลข
อืม
สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เลยก็ได้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าการติดเชื้อที่กำลังสูงขึ้นอยู่ณขณะนี้เนี่ย
อืม
มันจะต้องกินระยะเวลาไปอีกสักพักใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์เราอาจจะต้องอยู่ในภาวะแบบนี้อีกประมาณ สาม เดือนจากการวิเคราะห์จากทางเกียรตินาคินภัทร เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่กำลังวางแผนนะคะ คุณผู้ชมว่าจะใช้จ่ายยังไงดี หรือว่าเศรษฐกิจจะกลับมาดีหรือยัง เราจะใกล้เปิดประเทศตามที่นายกบอกไหม พี่โทมัสคิดว่าเราจะได้เปิดไหมคะ
ครับ โอ้โห คือท่านนายกไม่รู้ไปกินดีหมีดีเสือที่ไหนมาฮะ กล้าหาญมากประกาศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ว่าในใจพี่นะ
อืม
พี่คิดว่าที่ท่านออกมาประกาศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี่เหมือนท่านสั่งงานพนักงานท่านมากกว่านะ เหมือนท่านสั่งงานทีมงานท่านมากกว่า
อืม
เพราะว่า โอ้โห ถ้าเราดูปัจจัยแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมันตอนเนี้ยลืมไปได้เลย อ่ะ ฟันธงเลย เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่
คือคุณจะเปิดประเทศเนี่ย ท่านนายกต้องตอบให้ได้ก่อนว่า ผู้ติดเชื้อต่อวันน่ะ เอาตัวเลขเท่าไหร่ถึงจะเปิดประเทศ ถ้าบอกต้องกดให้เหลือพันหนึ่งไปดูกราฟเลย
อืม
พันหนึ่งเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าบอกอยู่ดีเฮ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเปิดประเทศเนี่ย ไปดู รีเสิร์ช ของทางกรุงศรีนะฮะ ไปถึงนู่นนะครับ ปลายธันวานะครับ ปลายธันวามันถึงจะลงมาหลักร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านนายกบอก
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตั้งแต่กรกฎาที่ผ่านมาใช่ไหม กรกฎาสิงหากันยา ตุลาต้องเปิดนะ
ใช่ค่ะ ช่วงตุลา
แต่ถ้าดูตามกราฟของ ใช่ แต่ถ้าดูตามกราฟ ตามกราฟที่ทางกรุงศรีรีเสิร์ชเขาทำออกมาเนี่ย โอ้โห กันยาตุลานี่กำลังพีคเลยนะฮะ
อืมค่ะ
กำลังแบบหลักแบบ worst case นี่ป้าไป สองหมื่น กว่า นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
โอ้โห ผมว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะฮะ ใน ในการเปิด ยกเว้นมีปาฏิหาริย์ ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเถอะ ไม่รู้จะเป็นวัคซีน จะเป็นอะไรก็ตาม เชื้อมันยอมแพ้เอง หรืออะไรก็ได้เนี่ยครับ
อืม
ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ โอ้โห เรียกว่ายกมือท่วมหัวเลยนะครับ ขอให้ ขอให้ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ยังไงตอนนี้ก็คงต้อง ดูแลตัวเองให้ดีกันนิดนึงมีวัคซีนก็รีบฉีดกันไว้ก่อนแล้วล่ะตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ดูแลตัวเองนะครับ
อืม อืม อ่ะ ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ อาจจะทิ้งท้ายสั้นๆนิดนึง เพราะว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับใครที่สงสัยค่ะว่า แล้วประเทศเราจะกลับมาเอาไม่ต้องแบบฟื้นฟูไม่ต้องรุ่งเรืองอะไรมากเลยนะคะ เอาเหมือนกลับมาเหมือนก่อนโควิดอะอีกนานไหมนะคะ
อืม
คือทางเกียรตินาคินภัทรเขาบอกว่าอีกประมาณปีครึ่งถึงสองปีค่ะก็น่าจะเป็นช่วงปีหกหกนะคะ
อ่า โอ้โห แม่เจ้า
หรือว่าปีหกเจ็ดนู่นเลยค่ะ
โอ้
ที่จะกลับมาเป็นเหมือนกับช่วงก่อนโควิด ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะพี่โทมัส
โอ้โห
เราก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็ต้องยอมรับมันหนักจริงๆนะคะ
แน่นอนฮะ
ครั้งนี้หลายๆคนก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ย่าเห็นภาพที่หลายๆที่เขามีการไปแจกข้าวกล่องอย่างที่พัทยาก็มีการแจก ซึ่งอันนั้นคือเขาบริหารจัดการค่อนข้างดี แต่ว่าอย่างภาพที่อยู่แถวถนนราชดำเนินที่มีคนไปรอรับข้าวกล่องในแต่ละวันแล้วก็
ครับ อืม ไปอใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ สัดส่วนคนไร้บ้านก็เพิ่มขึ้นถึงประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่น่ากังวลมากนะคะ ตอนนี้นะคะอืม
ครับ ต้องยอมรับว่าวิกฤตจริงๆนะครับก็ขอเป็นกำลังตอนนี้ใครมีใครมีกำลังนะครับขอให้ช่วยเถอะนะครับแน่นอนเป็นหน้าที่ของภาครัฐเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคงต้องช่วยกันทุกคนแล้วแหละเพราะว่าสภาพการนี่มันหนักจริงๆนะครับแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเราจะเห็นทางออกเมื่อไหร่
อืม
นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านจริงๆนะครับ
ค่ะ